อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่จ้า มื้อนี้แม่ต๊อกพาเพื่อนๆมาชมความสวยงาม ของสวนสนุกวินวันเดอร์จ้า เป็นสวนสนุกที่เพิ่น สร้างขึ้นอยู่บนเกาะฟูก๊วกของประเทศเวียดนามจ้า สวยงามตื่นตาอลังการอีหลีจ้า เพิ่นจำลองรูปแบบมาคล้ายๆดิสนีย์แลนด์เนาะค่ะเนาะ เบิ่งมุมใดก็สวยงามแล้วก็เป็นกลิ่นอายของสวนสนุก ทางยุโรปจ้า คนหลายหลายจ้านักท่องเที่ยวหลายมาจากทั่วสารทิศเลยจ้า อันนี้คือเป็นช่วงเช้าที่พวกแม่ต๊อกเข้าไปใหม่ๆ ยังบ่ทันได้มีการแสดงอิหยังก็เลยเบิ่งค่อนข้างบางตาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า พอถึงช่วงเวลาที่เพิ่นแสดงหรือว่ามุมใดจุดใดที่เพิ่นทำการแสดง นักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิหลั่งไหลเข้าไปนั่งเต็มไปหมดเลยจ้า มื้อนี้ น้องสาวพาแม่ต๊อกมาอยู่มาสิงสถิตในสวนสนุกหม้องนี้ เบิดมื้อเลยจ้ะ <laughs> มาตั้งแต่กินอาหารเช้าแล้วเนาะประมาณสิบโมงพากันเดินทางมา แล้วก็อยู่จนถึง สองทุ่มกว่าสามทุ่มเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมีโชว์สุดท้ายเนาะค่ะเนาะตอนช่วง เอ่อประมาณสองทุ่มกว่าขึ้นไปเพิ่นมีโชว์สุดท้ายก็คือ โชว์ระบำน้ำจ้ะ ซึ่งแม่ต๊อกเคยลงคลิปให้กับแม่ๆเบิ่งแล้วเนาะ มุมนี้ก็คือเป็นมุมที่เพิ่น จัดแสดงโชว์ระบำน้ำอยู่หม้องนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็มีปราสาทอยู่เป็นฉากหลังเนาะค่ะเนาะสวยงามมากๆเลย แล้วก็การแสดงระบำน้ำประกอบแสงสีเสียงของเพิ่นแม่ต๊อกว่าสุดยอดอีหลีจ้าสุดยอดมากๆเลย เบิ่งแล้วตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นไปนำจ้า ม่วนคัก <laughs> สนุกสนานหลายจ้าขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับน้องสาวกับน้องเขยที่เพิ่นพามาเปิดประสบการณ์ชีวิตเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลำพังตัวแม่ต๊อกเองบ่มีปัญญามาอยู่แล้วจ้า อาศัยบุญบารมีจากน้องเอ่อสาวกับน้องเขยนี่ล่ะจ้าที่เพิ่นพามา ที่เพิ่นพามาเที่ยวเนาะค่ะเนาะถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดอายุครบหกสิบปีย้อนหลังของแม่ต๊อกสายไหม ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ สุดยอดอีหลีจ้าขอบคุณน้องๆทั้งสองคนเด้อค่ะเด้อที่มอบความสุขความสนุกสนานและก็ความประทับใจให้กับพี่ตลอด สุดยอดการท่องเที่ยวเลยจ้า อันนี้คือมุมด้านหน้ามันสิเป็นโซนที่เป็นประตูออกเนาะค่ะเนาะ ที่มองเฮามองเห็นเอ่อหลังคาเขียวๆตรงเข้าไปนั่นก็คือเป็นทางออกเลยจ้ะถ้าเฮาย่างทะลุออกไปหั้นก็สิเป็นทางออกไปเลยเพราะว่าอันนี้คือแม่ต๊อกมานั่งอยู่ ถ้าแม่นบ้านเฮาเนาะเพิ่นก็สิว่าจุดรวมพลนั่นแหมจ้ะแล้วก็หลังจากที่พวกเฮาไปเที่ยวสวนสนุกเนาะ อยู่หั้นก็สิเป็นสวนสนุกอีกหม้องหนึ่ง ชื่อวินวันเดอร์คือกันจ้ะแล้วก็มาหม้องนี้ก็สิเป็นสวนสนุกอีกหม้องหนึ่งคือกันก็ชื่อวินวันเดอร์คือกันจ้ะแต่ว่าหม้องนี้สิบ่สิบ่แม่นบริเวณสวนสนุกเด้อจ้ะเด้อมันสิมีอยู่สองหม้องน่ะนะจ้ะคือแบบว่า หม้องหนึ่งก็สิเป็นสวนสนุกที่ค่อนข้างใหญ่ หม้องหนึ่งก็สิเป็นสวนสนุกที่เป็นแบบว่ามีแต่พวกของเล่นอิหยังจั่งซี้นะจ้ะมีแต่พวกเครื่องเล่นของเล่นจั่งซี้นะจ้ะซึ่งแม่ต๊อกว่าเนาะตามความคาดเดาของแม่ต๊อกสวนสนุกของเกาะฟูก๊วกนี่แม่ต๊อกว่าคือสิแม่นเป็นเจ้าเดียวกัน คือบริษัทซันเวิลด์น่ะนะจ้ะที่เพิ่นเอ่อเฮ็ดสวนสนุกเนาะเพราะว่า ชื่อสวนสนุกก็ชื่อเดียวกันและรูปแบบลักษณะสวนสนุกก็คล้ายๆกัน แต่ว่างานโชว์บ่คือกันจั่งซี้นะจ้ะ ก็สิมีแบบว่าหม้องหนึ่งใหญ่หม้องหนึ่งน้อยแล้วก็หม้องหนึ่งโชว์แบบหนึ่งหม้องหนึ่งโชว์แบบหนึ่งจั่งซี้นะจ้ะแต่ว่า สวนสนุก เกือบทุกหม้องของเอ่อ เวียดนามที่แม่ต๊อกได้ไปเที่ยวมาเนาะเพิ่นสิตั้งชื่อเดียวกันเบิดเลยนี่แหมจ้ะวินวันเดอร์คือกันเบิด อยู่คนละหม้องแต่ว่าชื่อเดียวกันจั่งซี้นะจ้ะ อันนี้ก็คือบริเวณเอ่อ เมืองจำลองอีกเมืองหนึ่งที่เพิ่นสร้างขึ้นเนาะก็สิมีกลิ่นอายของยุโรปคือกันจ้ะ ส่วนมาก ตามแหล่งท่องเที่ยวทุกหม้องเพิ่นสิเฮ็ดเมืองจำลองขึ้นไว้ทุกหม้องเลยจ้ะของเวียดนามเนาะซึ่งก็เป็นความสวยงามเอ่อมุมที่แม่ต๊อกขี่รถผ่านนี่ก็คือ มันสิเป็นฉากหลังของการแสดงเอ่อ Sympho Symphony of the Sea น่ะนะจ้ะที่แม่ต๊อกพาเพื่อนๆไปเบิ่งที่เพิ่นเอ่อ ขี่เครื่องพ่นน้ำแล้วก็ แสดงกายกรรมผาดโผนอิหยังให้พวกเราเบิ่งนั่นล่ะจ้ะ มุมหม้องนี้ก็คือเป็นฉากหลังเวลาเรามองมาจากสะพานจูบเนาะเวลาเรามองมาเราสิเห็นพวกตึกพวกนี้ล่ะจ้ะเป็นฉากหลังส่วนมากตึกพวกนี้ก็สิเป็นโรงแรมนั่นล่ะจ้ะซะส่วนหลายเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างก็สิเป็นร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกอันนั้นอันนี้จั่งซี้นะจ้ะซึ่งน้องสาวกับน้องเขยเพิ่นพากันเช่ารถกอล์ฟจ้ะ พากันเช่ารถกอล์ฟขี่ชมบรรยากาศรอบเมือง อันนี้ก็คือฉากหลังที่เพิ่นเอ่อแสดงระบำน้ำตรงที่เป็นห่วงสามห่วงน่ะจ้ะอันนั้นคือเพิ่นแสดงระบำน้ำอยู่หั้นคือกันก็คล้ายๆกันกับอยู่สวนสนุกวินวันเดอร์เนาะค่ะเนาะแต่ว่า แสดงคนละรูปแบบจ้ะแต่ว่าการแสดงคล้ายๆกัน ก็ม่วนแล้วก็ตื่นตาตื่นใจทั้งสองหม้องจ้ะสำหรับแม่ต๊อกว่าคุ้มค่าทั้งสองหม้องเลยจ้ะ